สวัสดีนะครับพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ กับเกมเถ้าแก่น้อยนะครับ ตอนนี้เป็นตอน Space Station นะครับ episode หนึ่ง สถานีค้าขายบนอวกาศนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ในส่วนของซีรีส์นี้อ่าเราจะตั้งชื่ออ่าสถานีว่าอะไรดีอ่าเอาง่ายๆแล้วกันนะอืมหมาแล้วกันนะ แล้วก็ระดับง่ายระดับยาก แล้วมันไม่ได้บอกเลยนะว่ามันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เอายากไปเลยดีกว่า
ดีครับ น้องๆ คนเก่ง ขอต้อนรับเข้าสู่ภารกิจสำรวจและปลูกสร้างอาณานิคมในห้วงจักรวาล
โอ้ย มีซับไตเติลได้สักที ขอบคุณครับ
น้องๆ ต้องเดินทางไปยังดาวภารกิจ ซึ่งจะมีทรัพยากรให้น้อง
อ๋อ โอเค น้องๆต้องการสำรวจและปลูกสร้างอาณาเขต โอเค ปลูกสร้าง จี้สัสไปอ่า
น้องๆ จะต้องขับยานอวกาศเพื่อเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆสำรวจหาดาวที่จะสามารถตั้งอาณานิคมได้
หออวกาศเอ็มเอ็กซ์ดีสอง อ่าฮะ
หาดาวที่มีแหล่งพลังงาน
โอเควิธีบังคับคือ
ศรซ้าย ขวา เพื่อบังคับการหันของยานอวกาศ
อ๋อ
คลิกปุ่มเดินหน้า เพื่อให้ยานอวกาศเดินทาง
เดินหน้าไปข้างหน้า โอเคครับ เราต้องใช้ลูกศรนะครับ อ้าวอ๋อ เฮ้ย เราเลี้ยวนะครับ เราเลี้ยว เราเลี้ยว เฮ้ย มันมี เฮ้ย เฮ้ย อ่า <laughs> มันมี minimap ด้วยนะเนี่ย มี minimap ด้วย โอเค เราจะไปนะครับ คือ นี่ดาวตรงนี้ อ่า เฮ้ย โอ้ อุกกาบาต มีอุกกาบาต แล้วเมื่อไหร่กูจะถึงไอ้นั่นสักทีวะ เออ นี่ไง โอ้โห แล้วเราต้องการเดินทางไปยังดาว ซี เจ สี่ สี่ หก หรือไม่ โอเค เปลวแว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 ว
เมื่อน้องคนเก่งเดินทางไปยังดาว้
โอ
ที่มีแหล่งทรัพยากรแล้ว น้องๆ ต้องเริ่มต้นสร้างโรงงานเก็บแร่โลก เนื่องจากมนุษย์ที่อาศัยอยู่ไม่ใส่ใจในการรักษาสภาพแวดล้อม
อ่า ไม่ใส่ใจ อ่า สภาพแวดล้อมของโลกนะครับ เราจึงต้องทำการย้ายดาวนะครับ
จาก
แล้ว
จาก
แล้วอะไรต่อเนี่ย โอ้ นี่ ปุ๊บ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  คูณสามไปเลย อ๋อ เอาลงมาแล้ว Jesus นี่คืออะไร
สถานีเก็บสำรวจและวิจัย สถานีวิจัย สถานีเก็บสำรวจและวิจัยแร่
เดี๋ยวนะสำรวจวิจัยอ่าเรานี่ เรานี่ นี่คือการสร้าง
เก่งมากเลยนะครับ
สถานีอวกาศ ขั้นรวดเร็ว อ่า มีไอ้นี่ด้วย เอ๊ะ ดูไปดูมานี่มันเหมือนไอ้นั่นอะ วอลอีอะ คุณเคยดูวอลอีไหม โอเค นี่อะไรอีก
สถานีวิจัยและพัฒนาแหล่งอาหาร
สถานีวิจัยอ่า นี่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  โอเคครับ เราสร้าง เราสร้าง เราสร้างให้หมดสร้างให้หมด
สถานีไฮโดรโมเลกุล
ไฮโดรโมเลกุล สถานีสำหรับสังเคราะห์และจัดการแร่ไฮโดรเจน โอเคครับ วาง Jesus ไหนตอนนี้เราได้เจ็ดเจ็ดห้ามา โอ้โห อือหือ มีอะไรไม่รู้อีกตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย คืออะไร คืออะไร <laughs> เอาสร้างรีบสร้างครับรีบสร้าง
เก่งมากเลยนะครับ
โอ้ เดี๋ยวนะ แล้วค้าขายยังไงวะ คือผมไม่เข้าใจว่าไอการค้าขายเนี่ยมันคืออะไร
สถานีไฮโดรโมเลกุล
สิ่งก่อสร้างเพิ่มเติม อ๋อ ซื้อบอทได้ด้วย เชด ซื้อบอทครับ ซื้อบอท ซื้อบอท ซื้อครับบอท ไอ้นี่เหมือนกัน
สถานีเก็บสำรวจและวิจัยแร่
ซื้อบอทครับ ซื้อบอทอีกสักสองตัวไปเลย
และพัฒนาแหล่งอาหารและออกซิเจนสถานีวิจัยและพัฒนาแหล่งอาหารและออก
อันนี้ก็ซื้อบอท โอเคครับเราก็ซื้อบอท นี่ไง เฮ้ย โอ้ เราสามารถสร้างพวกนี้เพิ่มได้แล้วนะครับ นี่คืออะไร
ยูนิต
อ๋อ ป๊อป unit สำหรับปลูกพืชผล
ออกซิเจนยูนิต
อันนี้คืออะไร ออกซิเจน อ่า ตอนนี้เรามีออกซิเจนห้านะครับ เราทำการซื้อออกซิเจน ซึ่งเราจะวางไว้ตรงนี้ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราจะสร้างที่พัก
สถานีวิจัยและพัฒนาแหล่งอาหารและออกซิเจนอาคารที่พักแบบที่หนึ่ง
สร้างที่พักต้องใช้ตังค์เท่าไหร่นะ โอ้ พันห้านะครับ ขาดอีกนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย เราแร่จะหมดแล้วอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันจะค่อยๆโตมา อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอเค <laughs> แค่นี้ก็เก็บจังเลยเนี่ย ปึ๊บ
อาคารที่พักแบบที่หนึ่ง
อ่า อาคารที่พักนะครับ วางไว้ครับ โอเค โอ้โห โอ้โห ผุดมาเรื่อยๆ ผุดมาเรื่อยๆ มีอะไรบ้าง อ่า เอ้ย อ๋อ พวกนี้ก็จะเป็นอาคารที่พักแล้วใช่ไหม
อนุสาวรีย์เถ้าแก่น้อย
ร้านจำหน่ายพลังงานเชื้อเพลิง
อนุสาวรีย์เถ้าแก่น้อย อ๋อ
หน่วยซ่อมบำรุงยานอวกาศ
อ๋อ หน่วยซ่อมบำรุงยานอวกาศ อ๋อ เราน่าจะต้องเล่นให้เวลสูงกว่านี้นะครับ
การก่อสร้างอาณานิคมรุดหน้า
อาคารที่พักแบบที่
เย้ รายละเอียดในห้อง อ๋อ นี่ไง เฮ้ย ที่อะไรเนี่ย What the fuck อ๋อ มนุษย์ต่างดาว นี่พาไปไงบ้างครับคุณลูกค้า สบายดีหรือเปล่า อืม อ๋อ เอา เอาบินออกไป <laughs> บินออกไปแล้ว อ๋อ สำรวจครับ สำรวจ สำรวจ
วิจัย และนำแร่พัฒนาการ
อ๋อ check it out โอเค เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ฮะ ลบกันเหรอ อันนี้เป็น เดี๋ยวนะ ก็เป็น สามสิบเจ็ด
เก่งมาก
อ่า
ๆ เลยครับ
โอ้ คือเราต้องมาจัดการ ไอ้นี่พวกนี้ด้วยนะเนี่ย อะไรนะ คนที่มาพักอ่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีแร่นะครับ ก็หุ่นก็เดินวนไปวนมา โอเค เรียบร้อย เอาเดินทางก่อน อ่า หวังว่าจะไม่เจอคนขโมยนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่นี่หว่า เห็นไหมแดงๆเนี่ย โห ต้องการเดินทางไปยัง ใช่ครับ กูไม่ให้ขโมยพลังงานกูหรอกเว้ย อ่า เสร็จแล้วใช่ไหม มันเป็นแผนครับ เป็นแผน เป็นแผน เราออกเดินทางใช่ไหม เราก็นี่ เติมพลังงานฟรีก่อน เรียบร้อยออกเดินทาง ทีนี้ ตัวเกมจะทำการ reset เราจะไม่เจอกับไอ คนที่จะมาขโมยพลังงานเราแล้วนะครับ อ่า นี่ไง ไม่เจอจริงด้วย โอเค มีดาวอื่นไหมเนี่ย อยากไปดาวอื่นจัง แล้วจุดศูนย์กลางนี่มีอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่คือดาวอะไรกัน นี่คือดาวอะไรกัน น่าสงสัยจริง โอ้ ดาวโลกเหรอ โอ้จี้สัตว์เดินทางกลับมายังโลกใช่หรือไม่ ใช่ แวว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 ทำไมโลกเป็นพิกเซลเลยวะ
โลกเนื่องจากมนุษย์ที่อาศัยอยู่ไม่ใส่ใจในการรักษาสภาพแวดล้อมทำให้โลกตกอยู่ในสภาพเสื่อมโทรม
อ๋อ
ดาวโลกต้องการทรัพยากรจำนวนมหาศาลในการฟื้นฟูเพื่อให้กลับมาคืนสู่สภาพเดิมน้องๆยังสามารถช่วยเหลือโลกของเราได้นะครับ
อ๋อ
คลิกไปที่ปุ่มอัปเกรดเพื่อช่วยฟื้นฟูโลกของเราได้ครับ
อ่าปุ่มอัปเกรด ครับ
อัปเกรด
อัปเกรด นี่คืออะไร โอ้โห วัตถุดิบที่ใช้ก่อสร้าง แร่ สามหมื่น ออกซิเจน สองร้อย ไฮโดรเจน สองร้อย โอ้จีสัส ตังกูมี สองพัน ตังกูมี สองพัน จะเอา สามหมื่น เออ เดี๋ยวนะ
เกรด
โอ้โห อื้อหือ ผมไม่ออกเดินทางเลยครับ <laughs> ไปละโลก ไม่อยู่ละ มีดาวอื่นอีกไหมที่เราที่เราสามารถไปได้อะเอ้ยดาวนี่คือดาวอะไร เฮ้ย พลังงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โอ้จีสัส สวัสดีครับ เอามันก็ดาวกูดีกว่า ไม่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 ไปดาวอื่นบ้างไปดาวอื่นบ้าง ตอนนี้พลังงานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราสามารถที่จะ เดินทางได้แบบ
ระวังอวกาศนะครับ
ปลอดภัยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย ดาวอะไรชมพูชมพูอ่ะ มานี่ เฮ้ย โอ้ย ดาวแปลกใหม่ มานี่ โอเค ไป ลงจอช
เมื่อน้องคนเก่งเดินโลก เนื่องจากมนุษย์ที่อา
โอเค
สถานีอวกาศ
ปั๊บ อ่า มันให้อารมณ์เหมือนยูริเลยวะ
สถานีวิจัยและพัฒนาแหล่งอาหารสถานีไฮโดรโมเลกุล
โอเคแล้วก็นี่ น้ำนะครับ น้ำ โอเค ไปทำงานทำงาน เออ เยี่ยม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  <laughs> วอลอีชัดๆเลยพวกนี้นี่ Water Fill up แหล่งผลิตเครื่องดื่ม อ๋อ เท่าไหร่สองพันห้าใช่ไหม ซื้อครับ เราเนี่ยวางไว้ตรงนี้เลย ไหนดูสิ มันทำอะไรได้ แบบ
Water fill up
ต้องการเข้าไปอ๋อสามารถเข้าไปในร้านได้ด้วยเหรอ
ผลิตเลือกชนิด
โอเค สวัสดีครับ รับอะไรดีจ๊ะ นี่อะไร ปั๊บ โอ้
เลมอนโซดา สีเหลือง
โอ้โห นี่อะไรเนี่ย โคลา โคลานด้วยนะ ใช่ป่าวะ
โคแลนโซดาโค้ก
โคแลนโซดา โอ้โห หนึ่งขวดครับ หนึ่งขวดหนึ่งขวด
โคแลนโซดาโค้ก
อ่า นี่คืออะไร ห้า บวกสอง เป็นเจ็ด ปั๊บ
โห สุดยอด ถูกต้องนะครับ
นี่คือบนอวกาศที่เขาผลิตน้ำกันแบบนี้เหรอ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
อ๋ออ๋อสวัสดีจ้า นี่คืออะไร อ่า ให้
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ
อ๋อ คือเราต้องมีของในสต็อก เราถึงจะเอามาขายได้นะครับ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อันนี้มีน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่า ไป ห้าขวดครับ
Energizer Water
ปึ๊บ สิบ สิบห้า โอเค
เก่งมากครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
นาลือโฮโตนาลือโฮโตอ๋อ เอาน้ำครับ หิวน้ำเหรอไงปลาหมึก
ขอบคุณครับ
ไป โหได้ตังค์มาห้าสิบบาท
โลก เนื่องจากมนุษย์
ผมว่าขุดแร่นี่น่าจะได้ไวกว่าเยอะเลยเนี่ย เห็นไหม เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ห้าสิบบาทใช่ไหม อันนี้แค่แป๊บๆก็ขึ้นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อย่างเงี้ย ถ้าหากว่ามันมีแร่นะนะ โอเค ผมรู้สึกว่าผมควรที่จะออกไปจากดาวดวงนี้ก่อนสักพักนะครับ เอาพลังงานเชื้อเพลิงยังอยู่ดีกินดีนะครับ ไปออกเดินทางไปเลย หวังว่าจะไม่เจอหัวขโมย อ่า ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมต้องการ สำรวจอวกาศอีกนิดนึง เราไปก่อนสิ ปึ๊บ อ่า มีดาวสีชมพูใช่ไหม แล้วก็ดาวที่เราเข้าไปตอนต้นคลิปนะครับ นี่ดาวอะไร ดวงเดิมหรือเปล่า เฮ้ย ดวงใหม่ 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 มานี่ โอเค <laughs> ดาวชื่อว่า เอ็ม เค หนึ่งสองสาม
เมื่อน้องคนเก่งเดินทางไปยังดาวที่มีแหล่ง
อ่า ไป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 
อวกาศ ไฟแร่
สร้างหนึ่งสร้างสอง
ฐานนักวิจัยพัฒนาแหล่งอาหารและ
สร้าง
ไฮโดร
สาม แล้วเราก็จะ แล้วเราก็จะ จะเร็วๆรีบๆสร้างสิ
ก่อสร้างศูนย์วิจัย
เอ อแล้วเราก็นี่
สำรวจและวิจัยแร่
เพิ่มบอทไปตัวหนึ่ง ไป เก็บแร่ ฟาร์มมาสักพักหนึ่งนะครับ เราเติมพลังงานสักนิดหนึ่ง อ่า สักเจ็ดสิบพอ เจ็ดสิบพอ โอเค พอ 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 เอาเดินทางได้ เอาเดินทางได้ เราจะ ไปดาวที่เรามาตอนแรกนะครับ โอ้ แต่ว่าดาวดวงไหนวะ เฮ้ยไอ้สถานีอวกาศเอ้ยหลบหลบครับหลบหลบ เฮ้ยมีหัวขโมยด้วยอ่ะเฮ้ยยังยังไม่เอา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  เอาแล้วดาวเราหายไปไหนอะ เฮ้ยนี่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 เหลือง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  อ่าใช่ไหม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  โอเคใช่ด้วยมานี่ มา <laughs> วาบลงไปแล้ว โอ้ทำงานขยันขันแข็งมากเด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 
อาคารที่พักแบบที่หนึ่ง
นี่อะไรเนี่ย
ก่อน
เดี๋ยว คุณโยนสำหรับเก็บเกี่ยวผลิตแหล่งอาหารแล้วทำไมไปบักอยู่ข้างบนนะ คืออะไรอ่ะ
อาคารที่พักแบบที่หนึ่ง
คือคือคืออะไรวะทำไมมันไปบักอยู่ข้างบน อันนี้คืออนุสาวรีย์ใช้เท่าไหร่
อนุสาวรีย์เถ้าแก่น้อย
ที่สามหมื่น คือคืออะไรบ้างเนี่ยฮะ มีความสามารถอะไรบ้างเนี่ย สามารถอะไรวะ สามารถเพิ่มขีดความสามารถต่างๆได้หนึ่งอย่าง เอ่อเพิ่มแร่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ผมว่าน่าจะอีกยาวไกลอ่ะกว่าจะสร้างอนุสาวรีย์ได้นะ เอาไม่รู้อ่ะก็รอดูไปก่อนสิตอนนี้มัน ห้าพันแล้วอ่ะมันใช้เท่าไหร่อ่ะสามหมื่นอ่ะ โอ้โหอีกกี่เท่าอ่ะ อีกหกเท่าอ่ะ เอา check out ได้เลยครับ
Gardening Robot
เดี๋ยว อ๋ออ๋อ อ๋อมันเลือกมาตรงนี้ได้นี่หว่า โอเคเอ้ย check out สิเร็วๆเออ ปาด ยี่สิบสี่ โอ้โห อ่า ถ้าผมลองคิดว่ามันเป็น ram นะ ram ยี่สิบสี่จิกยี่สิบสี่จิกเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปด คูณสอง เป็นสองสิบหก เก้าสิบหก เก้าสิบหกบวกยี่สิบสี่ก็เป็น ร้อยสามสิบหรือเปล่า
เกือบจะใช่แล้วครับ
อุ้ย เกือบจะใช่แล้วเหรอ ผมว่าเป็นร้อยยี่สิบอ่ะ เออนี่ไง พลาดไปแค่นิดเดียวเอง อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบ
โอ้โห
อือหือ
เก่งมากๆ ใช่เลยครับ
เรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันใช่หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันใช่ดาวขโมย เอ้ย มันใช่ มนุษย์ต่างดาวที่มาขโมยของเราหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยเฮ้ย อืม ฝนดาวตก ใช่หรือเปล่า เฮ้ย คนดีครับ คนดี คนดี อ่า เติมพลังงานให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เติมพลังงาน อ๋อ แสดงว่ามีทั้งคนดีและไม่ดีด้วย โอเค เข้าใจละ เฮ้ย แต่พลังงานเราจะหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อืม อย่า เฮ้ย พลังงาน พลังงาน พลังงาน
ครับ รีบหาสถานีเชื้อเพลิง
เฮ้ย เติมพลังงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรี ขอบคุณครับ อือหือ ดวงอะไรมันจะดีขนาดนี้วะ ป๊าบป้าย อุ้ย อันนี้น่าจะ แร่น่าจะเยอะนะครับ ไอ เอ็ม เค หนึ่งสองสาม เนี่ย ไหนดูซิ แร่ไปถึงไหนละ
โลก เนื่องจากมนุษย์
ป้าอย่างเยอะ ไปทำงาน ทำงาน ทำงาน ทำการ ก็ผมน่าจะไม่ได้สร้างไอ้อนุสาวรีย์นะครับ เพราะว่าน่าใช้เวลานานมาก แล้วก็มันมีอีกภาคสองต่อนะครับ อ่า ภาคสองนี่เป็นอะไรเนี่ย สถานีบริการบนอวกาศเนาะโอเค ก็ เฮ้ย อันนี้เรายังไม่ได้สร้างที่พักเลยใช่ไหม เราจะสร้างที่พักแบบ
อาคารที่พักแบบที่
อ๋อ แพงๆก็แพงๆ นี่สร้างเลยครับ เสร็จแล้วไหนห้องพักเป็นไงบ้าง
พักแบบที่หก
อ๋อ เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนสี <laughs> เหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนสี อ๋อ
อาคารที่พักแบบที่
อ๋อ สวัสดี พักสบายไหมจ๊ะ อืม บินชมไอ โรงงานของเราก่อนได้นะครับ อืม สนุกไหม สนุกมากเลยใช่เปล่า บินบินไปบินมาเนี่ย อ่ะ โอเค รู้สึกว่า อ่า จากที่ผมเห็นผ่านๆมาเนี่ย ไอ้ตรงโลกอ่ะ มันจะมีอะไรให้สร้างไม่รู้อีกสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะใช้ เจ็ดพัน แร่นะครับ ก็เติมพลังงานสักครู่ โอ้ พลังงาน สูบนะครับ สูบ พอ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  อ่ะ โอเค เราก็จะทำการกลับไปยังโลกของเรานะครับ จะกลับถึงไหมวะเนี่ย เฮ้ย ถึง ถึง ถึงครับ ถึง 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 มานี่ โลกมานี่ เฮ้ย โอ้ย เกือบโดนขโมยละ เกือบโดนขโมยพลังงานนะครับ เอาลง อ่า โอเค
อัปเกรด
ตรงนี้หรือเปล่า เจ็ดพัน แร่ แล้วก็อาหาร ไฮโดรเจน แปดสิบ นี่ไง โอ้ มีบ้าน นี่คืออะไร อย่าบอกนะว่าปริ้นไอ้เนี่ย ปริ้นไอ้รูปภาพนี่ นี่คืออะไรวะ อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไว้ในเพียงเท่านี้นะครับก็ โอเคเดี๋ยว ผมต้องไปอัดอ่าภาคสองต่อแล้วนะครับนี่ตอนนี้มันยังเป็น episode หนึ่งอยู่นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับถ้าชอบก็
หากน้องๆเป็นผู้เล่นใหม่ ให้ลงไปช่อง Wilderness เพื่อเริ่มเกมใหม่
รบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้
ชื่อจากลิสต์ได้เลยครับ
สวัสดีครับไปละบ๊ายบายจ้า
จากนั้นเลือกเมืองได้เลยครับ